อ่าฮัลโหลครับผมคราวนี้เราก็มา เริ่มต้นง่ายๆเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหา อาการเสียงวิดเบื้องต้นนะครับอันดับแรกเพื่อนๆต้องหาสาย แบบนี้ก่อนนะครับ นี่แบบนี้ หาไม่ยากครับผมที่เป็นเป็นสาย เสียบเข้าเข้ามือถือกระปีครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนเนี้ยเห็นปะมันยังดังอยู่นะครับ ก็คือเปิดไฟเลี้ยวแล้วมีอ่าไอเปิดเพลงแล้วก็มีเสียงไฟเลี้ยวเข้า อันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวผมขอสลับกล้องก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมดึงสายของเดิมเนี่ยออกก่อนนะครับ เอาออกก่อนเลย อ่า ตอนนี้เสียงมันเริ่มเงียบแล้วนะเสียงเงียบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า อ่าตอนเนี้ยเสียงไฟเลี้ยวก็คือว่าไม่เข้ามาในเพลงของเราแล้วนะครับผม แล้วก็ เราก็เอาสายของเราเนี่ย เสียบเข้าไป ที่เดิมที่ผมบอกนะครับ เป็นวิธีหาง่ายๆเลย อ่าแล้วก็เอามือถือมาอีกเครื่องนะครับ แล้วก็เสียบขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อึ๊บอ่า ครับผม เอา ซิริมาทำไม ออกก่อนนะครับ แล้วเรา เดี๋ยว เปิดครับ อ่านี่เปิดปุ๊บใช่ไหม เราฟังดูอ้าว ตอนเนี้ยเสียงไฟเลี้ยวอ่ะมันไม่เข้า มันไม่เข้าที่ลำโพงแล้วนะครับอ่าอย่างนี้ก็คือสรุปง่ายๆหนึ่งขั้นตอนคือหนึ่งอาการเนี่ย ไม่เกิดจากสายก็เกิดจาก power หรือปี ตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้วครับผมเอาง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีขั้นตอนต่อไปนะครับ